เผยชีวิตล่าสุดใบเตยสุธีวันหลังเข้าทัณฑสถานหญิงกลาง หลังจากที่ก่อนหน้านี้เครียดหนักทานได้แต่นมจืด ก่อนฝากคำพูดถึงน้องเวทมนต์ จากกรณีที่ก่อนหน้านี้ ใบเตยสุธีวัน และดีเจแมนพัฒนพลสามีถูกอัยการส่งฟ้องคดีแชร์ลูกโซ่ Forex 3D ใน 3 ข้อหาและได้มีการนำตัวผู้ต้องหาสั่งฟ้องต่อศาลอาญานั้น และศาลมีคำสั่งยกคำร้องขอปล่อยชั่วคราวทำให้ดีเจแมนและใบเตย ถูกเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์นำตัวไปยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร และทัณฑสถานหญิงกลาง ล่าสุดทางทีวีพูได้มีการเปิดเผยว่าใบเตยมีลักษณะท่าทางที่ดีขึ้น ดูไม่เครียดและไม่กังวล ส่วนกระแสที่บอกว่าใบเตยถูกตัดผมแล้วไม่เป็นความจริง ใบเตยยังไม่ถูกตัดผมและตอนนี้ใบเตยอยู่ในห้องกักตัวคัดกรองโควิด-19 1 2 วันแรกใบเตย มีอาการเครียดไม่สามารถทานข้าวได้เลยสิ่งที่รับได้เป็นพิเศษคือนมจืด ทางครอบครัวจึงได้ซื้อนมจืดไปให้ใบเตยกระแสข่าวที่บอกว่าใบเตยอยู่แบบสุขสบายจริงๆแล้วใบเตย ถูกปฏิบัติเหมือนกับผู้ต้องหาทั่วๆไปเลย ใบเตยยังได้ฝากถึงญาติญาติอีกว่าอยากกอดน้องเวทมนต์ อยากออกมาหาน้องเวทมนต์มาก พูดถึงน้องเวทมนต์ทีไรก็ได้แต่ร้องไห้ อยากออกมากอดลูกซึ่งน้องเวทมนต์ ตอนนี้อยู่ในความดูแลของแม่ใบเตย ซึ่งได้พาน้องไปอยู่ที่ปากพนังที่ภาคใต้แล้ว